สัญญาณฝนลดลง ก่อนร่องฝนขยับลงมาพาดผ่านไทยอีกรอบ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง สาม กรกฎาคม ติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากคลิปนี้ค่ะ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศโดยทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยา ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง สาม กรกฎาคม ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก เริ่มมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านประเทศเมียนมา และประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร สำหรับในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม กรกฎาคม บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีการกระจายของฝนเพิ่มขึ้น ในขณะที่ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบน และประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ